ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอขอบคุณเม้นแรกกันก่อนเลย ก็ใครได้เป็นเม้นแรกเราก็จะปักหมุดเอาไว้แล้วก็ออกช่องอย่างนี้เลย ดีครับ โอ้ สวัสดีครับ ไป ไปดูคลิปกันดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับ map Anime Rengers X กันนั่นเอง ห่างหายไปนานมากสำหรับ map นี้ จริงๆก็เลิกเล่นแล้วแหละ ไม่ได้เล่นแล้วครับ อันนี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ไก่ของผมเอง ซึ่งพูดว่า ไอ ดี ไก่มันก็แปลกๆหน่อยอะเนาะ มันคือ ไอ ดี เวลห้าที่เก่งที่สุด ผมพูดคำนี้ได้เลย เพราะมันน่าจะไม่มีเวลห้าคนไหนเก่งเท่าผมอะหรือเปล่าวะ เออไม่ไม่แน่ใจ ไม่กล้าฟันธงด้วย เอาเป็นว่า ไอ ดี เวลห้าที่เก่งที่สุดของผมแล้วกัน อืม safe สุด กลัวโดนแบบพี่ครับผมโหดกว่านี้ครับพี่อะไรประมาณเนี้ย เออกันไว้ก่อน เด็กแม่งชอบคีโมเยอะด้วยช่องกูเนี่ย โอเค มาดูกันดีกว่าว่า ผมมีตัวละครอะไรบ้าง ก็จากที่เห็นกันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณห้าตัวครับที่ผมใส่ในสล็อต ใช่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ตัว อ่า จริงๆมันมันมีห้าตัวนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันมันซ้ำ ก็นี่ครับ เป็นตัวละครทั้งหมด ย้ำอีกครั้งผมแค่เวลห้า ตัวละครเนี่ยกระต่ายกับชาโดว์ผมไปเอามาจาก ไอ ดี หลัก ก็มีพวกอีกิต ใช่อีกิตไม่ใช่แหละ เออ เขาว่ากันว่ามันคืออีกิต แต่หน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ชาโดว์ ศูนย์จุดหนึ่ง โคตรเวอร์อันนี้นะเพิ่งโดน buff มาด้วย ก่อนหน้านี้แม่งกระบอกเป็ด กระต่าย ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้เออเออมีพี่คนหนึ่งเขาให้มา ผมไม่ได้ไปหาเองนะ เพราะผมเล่นไม่ทันครับ เอ้ย ไม่ใช่เล่นไม่ทัน ไม่ได้เล่น เออ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน ซัมเมอร์เนี่ย แล้วก็โจรูโน่ ศูนย์จุดหนึ่ง โจรูโน่เนี่ยผมมีสองตัวครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็มันซ้ำอ่ะเนาะ อืม แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเซเบอร์ ปั๊บปีกโง่ๆเลย ไม่มีอะไรมาก แต่แค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอที่จะพูดว่ามันคือ ไอ ดี Level ห้า ที่เก่งที่สุดแล้ว คือถ้าโจรูโน่ไม่ซ้ำเนี่ยบอกเลยว่าเวอร์มาก คือทั้งหมดอันนี้เนี่ยผมไม่ได้สุ่มเองนะ ผมให้พี่คนหนึ่งช่องสิบบาทครับ ช่องนี้เลย โอ้โหดวงเขาดีมาก คือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไม่กลับมาเล่นแล้วแหละ แต่แบบโหยอ่ะพูดตามตรง มันก็รอหน้ารอตารอใจอ่ะ ถูกไหม ที่สำคัญไม่มีคลิปจะลง อืมใช่นี่ผลหลักเลย คลิปจะลงแม่งหมดละแนว Tower Defense เนี่ยก็ไม่ค่อยได้กลับไปเล่นครับ ช่วงนี้ All Star คือทิ้งเลยคอนเทนต์ไม่ทำ ส่วนอีกตัวเนี่ยจะเป็น ดี โอ ครับ ดี โอ เป็น shiny เนาะ นี่ปรับคู่ด้วย เป็นระยะสาม ก็ดี ดีมาก คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ปกติก็ยากแล้วนี่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง buff คู่อีก ยิ่งตอนนี้ ดี โอ เนี่ยมัน อีโว เป็น Ranger ได้ครับ เวอร์เลยอ่ะ แบบหลุดโลกเลยครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ ไม่รู้ว่าเก่งสุดในเกมไหมนะ แต่ก็น่าจะเก่งแหละ top top อ่ะ อืม การระดับ Ranger ระดับสูงสุดของเกมอ่ะ ใช่ไหมมึงสูงสุดแล้วใช่ไหมมึงคงไม่มีระดับแบบกดลงกดลี่มาเพิ่มใช่ไหมในอนาคต ไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วยเกมแนวเนี้ย โอเค ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ผมว่าเราไปเล่น story กันดีกว่า การนี้นิดหน่อยๆครับ อืม เอาเป็นว่าแบบเคลียร์ทุก story แล้วกัน อืม น่าจะเคลียร์ได้นะ เพราะทีมผมก็ โหดสารรัสเซียเลย แต่ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมนิดหน่อย ใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปทั้งทีมแล้วใส่เซเบอร์เนี่ย ผมว่าตังค์มันจะไม่พอเอา แต่ story แรกๆเนี่ย ผมว่าเล่นทีมนี้ก็ได้นะ เออ เพราะว่า story แรกเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัววิ่งครับ เพราะมันง่าย ไป ไปเล่นกันดีกว่า แล้วก็พวกนี้เนี่ยจะได้ฟาร์มเวลในช่วงแรกๆด้วย story เนี่ยผมอยู่เอ่อนาเมกด่านสองก็ด่านแรกผมเคลียร์ไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันเป็นด่านใช้ฟาร์มเวลอะเนาะ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อย เหมือนเดิมเป๊ะ เออ คิดถึงเหมือนกันเว้ย ใช่ แต่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีภาพจำที่ดีกับด่านนี้เท่าไหร่ อืม คือเล่นบ่อยที่สุดแล้วครับด่านนี้ ถามว่าทำไมเล่นบ่อย หาโกจิต้า เชื่อไหมผมเล่นตั้งแต่วันที่สองที่มันเปิดจนถึงปัจจุบัน จนถึงวันที่ล่าสุดที่ผมเล่น น่าจะโอ้โห นานนะหลายเดือนมาก ผมยังไม่ได้โกจิต้าเลยครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน คือเลิกเล่นแล้วไม่หาแล้วอะ โอเคครับ ก็น่าจะจบแล้ววะง่าย easy เลย ไม่ easy ได้ไงมัน story แรกๆ ที่สำคัญทีมกูแม่งโหดสัตว์รัสเซียเลย ให้ตายเถอะ ขาดแค่เวลร้อยกับพวกแบบนิดๆหน่อยๆ นิ้วอะไรพวกเนี้ย เวอร์เลยตอนเนี้ยน่ะ meta เยอะซะด้วย โอเค งั้นผมว่าขอตัวเคลียร์ story สักครู่ story แรกเนี่ยมันง่ายครับ ผมขอไปเจอกันตอนที่ story สุดท้ายเลยแล้วกัน อืม โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เคลียร์ story มาถึง story สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย่ นี่ story สุดท้ายครับ เอ่อ เรียกว่าไงดี ยากนะ ยากมาก คือแค่ด่านก่อนสุดท้ายเนี่ยก็ยากมากเลยครับ story นี้เนี่ยอาจจะยากกว่า ที่สำคัญคือ story ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างยาวครับ ทุกคนจะสังเกตว่าทีมของผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปก็เยอะอยู่อะ คือผมได้ทำการเอาตัวละครแบบพวก Shadow หรือแม้กระทั่ง ดี โอ ออก ถึงมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ตาม แต่เราต้องการตัวไปรับตีนครับ เพราะฉะนั้นตัววิ่งเร็วเนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่าเนาะ ที่สำคัญคือ Shadow เนี่ยแพงมาก ตังค์ของเราเนี่ยยังไม่เยอะ มากพอที่จะสามารถเล่น Shadow ได้ เพราะฉะนั้นใช่ครับ อัพตังค์ อันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับใครที่เอ่อ เล่นช่วงแรกๆ แนะนำว่าให้อัพอันแรกก่อน อันแรกเนี่ยต้องเยอะกว่า แล้วก็ค่อยมาอัพอันที่สองตามมา เช่นแบบอัพอันแรกสักสิบ อันที่สองค่อยห้าประมาณเนี้ย คละๆกันไปครับ อันที่สามเป็นเลือดบ้าน ไม่ต้องอัพไร้สาระอันนั้นอะทิ้งไปเลย เพราะยังไงถ้าคุณเก่งพอน่ะ มันก็ไม่เข้าบ้านอยู่แล้วครับ หรือต่อให้คุณเลือดเยอะ แต่ถ้ามอนมันเข้าบ้านได้ มันก็แตกอยู่ดี เพราะปัจจุบันเนี่ยมอนมันเลือดค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญมันก็หลายๆด่านมันก็เน้นบอสอะเนาะ มันไม่ได้เน้นแบบ เอ่อ มอน ใช่ครับ โอเค ไปเคลียร์ story กันดีกว่าไป ตอนนี้เราก็เหลือ story อันสุดท้าย กูพูดย้ำไปแล้วไม่ใช่เหรอวันนี้เนี่ย ไหนจ้านี่ story สุดท้ายน่าจะเป็นโจโจ้ป่ะ ใช่ไหมไม่รู้ผมไม่เคยดูโจโจ้เนาะ ไปเลยเอ้หรือบีด ไม่รู้ไม่เคยดูบีดเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆอัปเดตล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ยน่าจะเป็นของบีดนะ เออของไอเซนมั้ง โอ้ในด่าน ด่านค่อนข้างกว้าง ซึ่งเมื่อมันกว้างมันจะมีสองอย่างที่ตามมาครับ หนึ่งคือมันนานเพราะทางมันยาว สองคือมัน lag เพราะ particle มันเยอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย คือผมก็ไม่ใช่มือถือดีอะเนาะ เออ ยิ่งมีมอนแบบ Entity วิ่งป้วนเปี้ยนอยู่อย่างนี้เนี่ย โอ้ lag หนักเลยทีนี้ เอาจริงผมว่าทีมของเราเนี่ยสามารถผ่านได้นะ คือผมไปแอบฟาร์มเลเวลมาครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครในกระเป๋าของผมที่เป็นแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็เวลห้าสิบตันหมดแล้ว คือผมยังไม่ใช้ด็อกเตอร์เนาะ ถึงผมจะมีด็อกเตอร์ประมาณ สิบสี่ ตัวก็เถอะ ผมเก็บด็อกเตอร์เอาไว้สำหรับตัวละครที่จำเป็นจริงๆ เช่น ดิโอ ชาโด ที่เป็นสองตัวละครอวย ใช่ครับ สำคัญสำหรับผมคืออวย ถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ย แครอทก็ได้ใช้งานครับ น่า น่าได้ไป น่าจะได้ไปอะไรหมดเลยแหละ แครอทเนี่ย แต่มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อะเนาะ จริงๆ ศูนย์จุดสอง มันก็ดีกว่าแหละ แต่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เออ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง เนาะ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันดีกว่าครับสำหรับแครอท ถ้าเน้น stun แต่ถ้า damage ยังไง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ดีกว่า หรือเปล่าวะ คือผมเลิกเล่นไปตอน ศูนย์จุดหนึ่ง มันยังไม่ได้เก่งมาก ศูนย์จุดหนึ่ง มันเพิ่ง buff มาครับ ตอนที่ผมกลับมาเล่น ผมเลยไม่รู้ว่า แครอท ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะเก่งกว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือเปล่าตอนนี้ แต่ที่แน่ๆ คือมันคือตัวแบกตัวนี้ครับ เพราะมันใช้ตังค์อัพค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับชาโด ส่วนโจรูโน่เนี่ยไม่ค่อยได้หยิบใช้เท่าไหร่ เพราะแม่ก็ไม่เคยเล่น ที่สำคัญคือไม่ค่อยเห็นคนเล่นครับ ตัวละครในโจโจ้เนี่ยที่เก่ง เออเห็นจะมีแค่พุชชี่ ดีโอ แล้วก็ จอนนี่ป่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ ใช่ครับ จอนนี่ ก็ประมาณนั้นแหละที่เห็นคนเล่นจริงๆ ที่เหลือก็ไม่เห็นเลย แล้วเสียงตัวอะไรร้อง โทษทีครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเพราะว่านกมันร้องไม่หยุดเลย ไม่รู้เป็นห่าอะไรส้นตีนเลย ไอ้เหี้ยเลี้ยงเยอะชิบหาย เนี่ยเนี่ยแล้วก็มาหยาบอีกแล้ว ไม่ดีเลยอ่ะ โอเคครับ จบไปแล้วสำหรับ story สุดท้าย act หนึ่ง มันก็ easy อย่างนี้แหละเนาะ เพราะว่าทีมผมก็เก่งขึ้นเยอะ ไม่ว่าห้าสิบแล้ว โอเค เพื่อความรวดเร็วของคลิป คลิปจะได้ไม่ยาวมากเนาะ เพราะตอนนี้ก็เกือบสิบนาทีแล้ว ผมว่าตัดไป story สุดท้ายกันเลยดีกว่า จานสุดท้าย อืม ใช่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึง story สุดท้าย ด่านสุดท้าย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว น่าตื่นเต้นมากเลย ใช่ครับ แล้วมันก็ lag มากเลย คือด่านมันใหญ่ คือดูจากรูปด่านเนี่ย น่าจะเป็นบลีดแหละ ใช่ปะ คือมันคุ้นๆอ่ะ ก็เหมือนด่านในแวนการ์ด อืม เหมือน story ด่านบลีดในแวนการ์ดเลยครับ พวกแบบ เอ่อ ทางลงทางเดิน หรือแม้กระทั่งกำแพงกำแพงอะไรพวกเนี้ย แอบคล้ายบลีด ผมก็ไม่เคยดูบลีดเนาะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นบลีดแหละ จบหรือยัง โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้ story เราก็เคลียร์ทุกด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี หน้า ผมคิดไว้ว่าน่าจะไปไต่หอคอย เพื่อจะหาเจ้าตัวเกียวทาโร่ เพราะเขาบอกว่ามันเก่งมากๆ ก็ ไม่รู้จะได้ไหมนะ เพราะหอคอยผมก็ไม่เคยลงครับ ไม่เคยศึกษาด้วย ศึกษาทำไมอะเล่นครั้งแรกแล้วไม่รู้เรื่องมันสนุกกว่า ถูกไหม หวังว่าทีมของเราเนี่ยจะสามารถผ่านได้ หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าถ้าอยากผ่านง่ายแบบตัวเดียวผ่านเลยต้องหาเอโตะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหายากไหม เพราะผมก็เลิกเล่นก่อนที่เอโตะมันจะมาเนาะ นี่แหละครับ คนแบบผู้เล่นเก่าเลิกเล่นไปนานก็ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย